กิ๊กมยุริญหมดห่วง ล่าสุดทำพินัยกรรมแล้ว เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงสาวรุ่นใหญ่สำหรับคุณกิ๊กมยุริญที่เธอนั้นเป็นสะพานบุญให้กับคนในวงการบันเทิงมากมาย โดยล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่มทางช่อง Workpoint 23 กับพิธีกรตัวแม่อย่างคุณหนูแหม่มสุริวิภา โดยเธอได้ยอมรับว่าตอนนี้นั้นทำพินัยกรรมเอาไว้แล้ว ถ้าจากไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว แล้วเราก็จะได้ไปมีสติสมาธิอยู่ในภพภูมิที่ดีไปเป็นเทวดานางฟ้า ซึ่งถ้าถามว่าสวรรค์นรกมีจริงไหม นรกสวรรค์เนี่ยอยู่ใน 31 ภพภูมิ คือการเวียนว่ายตายเกิดที่ความจริงนี้มีอยู่ในพระบัญชาอยู่แล้ว ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เอง แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในเรื่องของภพภูมิที่มีอยู่จริง ท่านก็เคยบอกว่าเราจะต้องทำยังไง แล้วก็จะต้องไปอยู่ในภพภูมิไหน ถ้าถามว่านรกมีจริงไหม ก็มีอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่ทำความชั่วความไม่ดี จิตอันเป็นอกุศลเหมือนเราแบกหินเอาไว้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรา เหมือนกับคำว่าสวรรค์อยู่ที่อกนรกอยู่ที่ใจ มันเป็นความจริง อยากจะเรียนว่ามันมีอยู่จริง ต่อให้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เขาก็มีของเขาอยู่แล้วกับคำว่าธรรมชาติ จิตสุดท้ายถ้าเราระลึกถึงสิ่งที่เราทำมา มันก็จะไปอยู่ในจุดนั้น นั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ